สวัสดีนะครับ ท่านผู้ติดตามนะครับผมแล้วก็ทุกๆท่านที่แวะรับชมนะครับ วันนี้ครับ เรามาส่องนะครับ พระปิดตานะครับหลวงปู่นาคครับวัดห้วยตะเข้นะครับ พระปิดตานะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ เคยชินพูดง่ายๆท่านชื่อวัดท่านจะเป็นวัดห้วยจระเข้นะครับ คือ วันนี้เรามาส่องธรรมชาติกันครับอีกองค์หนึ่งจะเป็น องค์นี้จะเป็นเนื้อเมฆพัตรครับ แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเนื้อทองผสม แต่องค์นี้ผมดู ส่วนตัวนะครับ เพราะ ท่านเป็นเกจิยุค นานมากครับและประวัติท่านไม่ค่อยจะไอ้นี่นะครับ องค์นี้ผมดูเป็นย้อนยุคนะครับแต่ไม่ทราบปีสร้างข้อมูลไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยว เรามา ส่องกันนะครับเนี่ยครับ ดูเก่ามีอายุนะครับ เดี๋ยวเราส่องกันครับ นี่ครับ มีอายุนะครับแล้วยัน น่าจะอยู่ในพิมพ์นะครับยันมาจากในพิมพ์นะครับไม่ได้จานนะครับ คมชัดเนื้อหาดูดีมีอายุนะครับแต่น่าจะย้อนยุค น่าจะสร้างย้อนยุคแต่ไม่ทราบ ปีไม่ทราบเกจินะครับ แล้วก็อีกองค์จะเป็นเนื้อเมฆพัตรครับ องค์นี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบธรรมชาตินะครับ ดู ส่องกับแสงไฟจะเป็นคำๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เหี่ยวยุบย่นแล้วก็ตามซอกมีคราบ ความร้อนนะครับที่เกิดจากการสร้างนะครับ นี่ฮะดูเก่าแล้วที่ชอบอีกจุดหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็น รอยจานนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่ครับตามหัวเข้านะครับ นี่ครับ ดูจานเก่าดีครับนี่ครับ นี่ครับจานเก่านะ องค์นี้ผมได้มาตั้งแต่เล่นพระใหม่ๆครับได้มาจากบ้าน ลุงที่เล่นไก่ชนด้วยกันเนาะสมัยก่อนผมไม่ได้เล่นพระครับผมเล่นไก่ชน ได้มาจากลุงที่เล่นไก่ชนนะแต่ผมก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้ไปเช็คอะไรกับเซียนอะไรเท่าไหร่ครับ นี่ครับรอยจาน แต่หลังๆพอผมเล่นพระเนาะก็เดินสนามครับ แต่งานในสนามอะคืออย่างนี้ไม่มีนะครับ งานในสนามหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ คือเก๊อะจะเป็นแบบ เหมือนไม้กระพัดดำๆอะครับดำๆแล้วก็ จานสวยเลยแหละครับจานเหมือนองค์เนี้ย จะเป็นยันประมาณนี้จานผิวอย่างนี้เลยนะ จานผิวอย่างนี้เลยยันอย่างนี้นะครับแต่จะเป็นรอยจานเนาะแล้วก็ในร่องจานเนี้ยที่ในของเก๊นะครับที่เป็นเนื้อเมฆพัดอะ จะเป็นเหมือนจานใหม่จะเป็นขุยในร่องอะครับ เหมือนดูก็รู้ว่า ใหม่อะครับแต่นี่ดูรอยจานนะครับ นี่ครับจานเก่า เนื้อผมดูเก่านะ แล้วก็ธรรมชาติ ก็ดีอะครับธรรมชาติก็ดูดีอะครับ ดูตามร่องครับ มีคราบไข่มีอะไรความเก่า ก็คือ ส่วนตัวนะครับก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นผมก็คือเป็นเหมือน เป็นสายสะสมอะครับ ก็จะเก็บ แต่เยอะเก็บเลยครับเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวแล้วตอนนี้เหมือน หลังๆก็เหมือนเยอะขึ้นนะครับพอเราเริ่มดู เริ่มใช้แล้วตอนนี้มันเหมือน ก็คือมีอะไรก็เอามาห้อยเอามาใช้นะครับตอนนี้มันเยอะมันเยอะเกิน มันเยอะก็มี ก็เลยมีหลังๆก็มี แบ่งปันบ้างนะครับส่วนมากผมจะแบ่งปันในเฟซครับ ที่ ที่มีแบ่งปันกันนะครับที่มีแบ่งๆออกไป แต่องค์ชอบก็คือเก็บไว้ก็เหมือนเดิมครับก็สายก็ยังเป็นสาย เก็บอยู่นะครับก็ยังเป็นสายเก็บอยู่ก็ไม่ได้ที่ว่าตะบี้ตะบันขายอะไรนะครับที่ว่าต้องมี ก็คือไม่ได้ขายเป็นงานหลักครับประมาณนั้นก็คือจะเก็บสะสมแล้วก็ มีเยอะมีซ้ำ ก็แบ่งกันบ้างแบ่งพวกอะไรกันอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ที่การสะสมของผมนะ ครับ อันนี้ก็คือเป็นพระอีกองค์ที่เอาเป็นว่า ส่วนตัวผมดูชอบแล้วกัน <laughs> แต่องค์นี้ก็คือ ดูแท้ครับแต่ย้อนยุคเนาะเป็นยัน ในตัวแล้วก็เป็น เนื้อโลหะคือดูมีอายุครับแต่ไม่น่าจะถึงยุค ดูไม่น่าถึงยุคหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้น่าจะย้อนยุคน่าจะสายสิบสร้าง องค์นี้ก็คือ ผมส่วนตัวผมชอบธรรมชาตินะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันชมนะครับ มาส่องกันนี่ครับ เดี๋ยวลองส่องรอยจานทีนะครับนี่ครับจานพุงนะครับ หัวเข่า แล้วก็ตรงมือนะครับแสงไฟไอ้นี่หน่อย แสงไฟจะนี่นิดหนึ่งนี่ครับนี่ครับตรงมือนะครับตรงเศียร ให้ดู ในร่องครับ คาบไข่ก้อน พิมพ์ครับ นี่ครับ ก็คือเนื้อเมฆพัดเก่าที่ผมใช้เป็นองคูนะครับก็จะมี ที่ผมลงคลิปไปนะก็จะมีของหลวงพ่ออี เป็นผมสีหน้าครับก็คือไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ จะเป็นแนวนั้นนะครับก็คือจะมาแต่มัน2485เนาะกับเมฆพัดหลวงปู่บุญกีปัวก็2485เหมือนกัน เป็นพระยุคเดียวกันแต่อันนั้นจะเป็นพระ 2485ครับคือยังไม่ถึงยุคคือเนื้อหายังไม่ถึงยุคนะแต่ก็ คืออารมณ์ว่าเราเหมือนเราไล่ธรรมชาตินะครับของเนื้อโลหะที่หลักการดูของผมนะ ก็ นี่ครับ โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ